สวัสดีครับ ชื่อนายธัญเทพ Sinphaisansombun ครับ ชื่อเล่นนายจิมมี่นะครับ อายุ สี่สิบหก ปี สนใจสมัครงานในตำแหน่งของ Graphic Design Video Editor รวมถึงการไลฟ์สดนะครับ หรือว่า live streaming นะครับ มีประสบการณ์งานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีมากกว่า ยี่สิบห้า ปี นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับทำให้กับตัวเอง เพราะว่าผมก็รับทำป้ายทะเบียนกันน้ำ มีเว็บไซต์ทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็อยากจะให้เว็บไซต์เราสวยๆ ก็เลยตกแต่งทำนู่นทำรูปภาพทำคลิปมีอะไรประมาณเราๆเนี่ยใส่ในเว็บตัวเอง นะครับ เพิ่งจะเริ่มมีประสบการณ์ร่วมกับผู้อื่น ไปเป็นทีมงานของคนอื่นเนี่ยก็ประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมานี่เอง นะครับ ก็มีประสบการณ์ผลงานนะครับ เป็นอย่างนี้ครับดูนะฮะ นี่คือผลงานของผมล่าสุด นะครับ เป็นผลงานจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้เมคไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ทำทำงานทางด้านนี้อยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ โปรแกรม นะครับที่ผมใช้ ในการทำรูปภาพทำคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็จะใช้ สาม ตัวนี้เป็นหลัก นะครับ ซึ่งใช้อยู่เป็นประจำจนกระทั่งแบบมันคุ้นมือแล้ว นะครับ ก็จะมี Photoshop Illustrator แล้วก็ Canva นะครับ จะใช้ สาม ตัวนี้ จะส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับที่ทำที่ทำอยู่ปัจจุบัน นะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อหนัง ตัดต่อคลิป ก็จะใช้ สาม ตัวนี้ นะครับ ก็คือ Premiere Pro นะครับ Camtasia Studio แล้วก็ Canva สาม ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ Canva ในส่วนของที่เน้นที่สุดเลยนะ ที่ปัจจุบันที่ผมยังทำอยู่นะ ก็คือ Canva ผมเอามาเอามาเป็น guideline นะครับ เพราะว่าไกด์ Canva เนี่ยมีต้นแบบมีงานต้นมีงานแบบให้เราเลือกนี่เยอะ นะครับ เพื่อที่ว่าเออเราเอาตรงนั้นมาต่อยอด เพื่อที่จะผลิตชิ้นงานต่อไป นะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ผมจะใช้ในการ live streaming นะครับ ก็คือจะเป็น สอง ตัวนี้ ก็คือ โอ บี เอส และ Prism Live Studio อย่างขณะนี้นะครับที่กำลังดูอยู่นี้ ผมใช้โปรแกรม Prism Live Studio ในการ Record บันทึกคลิปวิดีโอนี้ และทุกขั้นตอนที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้มีการตัดต่อใดทั้งสิ้น นะครับ ทุกคนดูตอนนี้อาจจะดูเป็น วิดีโอเป็นคลิป อาจจะดูว่าเออผมอาจจะตัดต่อทีหลังอะไรเงี้ยจริงๆไม่ครับ เมาส์อยู่นี่ นะครับ ผมควบคุมควบคุมด้วยอ่ะอย่างผมจะปิดอันนี้ออก เอาโลโก้ขึ้นมาตรงนี้นะ เอาโลโก้ผมขึ้นมาให้ตรงนี้ นะครับ หรือจะเอา ตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักมาเต้น หรือถ้าในขณะที่ เรากำลังไลฟ์สดอยู่นี้ เรามีภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ใช่คลิปวิดีโอนะ เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้ว สอดคล้องกับสินค้าของเรา หรือว่าเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างสินค้าของเรา ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ ก็สามารถดึงขึ้นมาได้ แล้วก็บรรยายไป จะใส่เพลงควบคู่ไปด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ หรืออาจจะสมมติเรามีขายสินค้าได้แล้ว เดี๋ยวขอบคุณนะ ช่วยกดหัวใจให้ด้วยนะ ประมาณราวๆนี้ก็สามารถทำได้ นะครับ หรือในระหว่างที่ การที่เราจะเริ่มต้นไลฟ์จะทำให้เป็นรายการทีวีเลยนะ นี่คือแผนงานที่ผมวางไว้ คืออยากจะทำให้เป็นแบบนี้มาก นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะทำให้ เป็นคลิปรายการทีวียกตัวอย่าง ผมจะไม่ปิดไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปตรงนี้ขึ้นมา แต่ผมจะไม่ปิดไมค์นะครับ ดูนะฮะ สมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ คราวนี้เข้าสู่รายการ มีการพูดคุยอยู่มีอะไรประมาณราวๆนี้ หรือในระหว่างที่เรากำลังคุยกำลังพูดอย่างในรายการทีวี เดี๋ยวพักสักครู่ไปชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเรากลับมา ประมาณราวๆนี้ แล้วก็เปิดคลิปแบบนี้ อ่า แบบนี้ผมก็สามารถทำได้นะ หรือหรือหรือถ้าในระหว่างนั้นโอเคอ่าพูดจบแล้วจบรายการแล้วเรากำลังจะส่งต่ออะไรอ่าจะส่งไปหรือเราจะจบการไลฟ์สดประมาณนั้นเราก็จะเปิดคลิปนี้ขึ้นมาแบบนี้ ก็สามารถทำได้ อ่านี่ผมทำทำทำแบบว่าไม่มีการ ตัดต่อนะครับ ทั้งหมด เป็นโปรแกรม Prism Live Studio ที่ผมใช้อยู่ในขณะนี้ เพื่อ Record การ บันทึก ในส่วนของการทำคลิปอันนี้ แล้วก็ใส่ลูกเล่นต่างๆพวกนี้เข้าไปด้วย ในขณะที่กำลังไลฟ์สด นะครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ไลฟ์สด ผมก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกัน นะครับ ถ้าหากว่าผมคลิปวิดีโอนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยผ่าน ผ่านการพิจารณา นะครับกรุณาติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมแนบเอาไว้ให้ในเรซูเม่ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ